มาดูเคล็ดลับการทำโจทย์ Grammar ใน TOEIC ที่ทำให้ KruBird ได้ TOEIC 990 เต็มกันนะฮะหนึ่งเลยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยดู choice ก่อนเสมอนะ ทีนี้ถ้าเกิดใน choice นะมันเป็น verb หมดเลย ให้นักเรียนไปดูที่โจทย์ซิว่าเขามี verb แท้มาให้หรือยัง เพราะ verb แท้มีได้แค่ 1 ตัวต่อ 1 ประโยค verb แท้มีได้แค่ 1 ตัวต่อ 1 ประโยค ยกตัวอย่างโจทย์นะฮะ เช่น ใน choice เนี่ยมีคำว่า depict แปลว่าบรรยายหรือแสดงให้เห็นรูปต่างๆ กันมาให้ เป็น verb หมดเลยนะฮะ ไปดูโจทย์เลยว่าเขามี verb แท้มาให้หรือยัง สังเกตจากการสแกนแล้วไม่เจอ verb เลยเว้ยแก แสดงว่าที่หายไปต้องเป็น verb แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ฮะ เพราะประโยคทุกประโยคต้องมี verb แท้ verb แท้ต้องผันตามประธาน verb แท้ต้องผันตามประธาน โลโก้โลโก้เดียว ดังนั้น verb ก็ต้องเติม s ตอบเป็นข้อ b boy ฮะ A ผิดเพราะว่าลืมเติม s C กับ D dog ผิดเพราะไม่ใช่ verb แท้จำนะฮะ to verb pure กับ wink เลยไม่ใช่ verb แท้ to verb pure กับ wink เลยไม่ใช่ verb แท้นะฮะ ลองใหม่ครับ choice ข้อนี้เนี่ยเป็น verb รูปต่างๆกัน pay แปลว่าจ่ายใช่ไหม เราลองไปดูในโจทย์ว่าเขามี verb แท้มาให้หรือยังนะ มียัง มีแล้วฮะ คือ may withdraw may เป็น verb ช่วย withdraw แปลว่าถอนเป็น verb หลัก รวมกันจะเป็น verb แท้นะฮะ ใครยังไม่แม่นเรื่อง verb แท้หรือ tense ไปทวนในคอร์สออนไลน์ KruBird โดยด่วนนะฮะ may withdraw เป็น verb แท้ แสดงว่าที่หายไปจะต้องไม่ใช่ verb แท้และ เพราะ verb แท้มีได้แค่ 1 ตัวต่อ 1 ประโยค A กับ B ผิด เพราะเป็น verb แท้แบบ present simple C cat ก็ผิดฮะ เพราะเป็น verb แท้แบบ present con ตอบเป็น D dog อย่างที่บอก wink เลยไม่ใช่ verb แท้นะฮะ เป็น verb ด้อย without เป็น preposition preposition ต้องตามด้วย verb แบบ gerund ถ้า prepo ไม่ตามด้วยคำนาม ถ้าเกิด prepo จะตามด้วย verb ก็ต้องเป็น verb แบบ gerund pay ก็เลยกลายเป็น paying อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคแรกที่เบิร์ตใช้บ่อยมากฮะ เทคนิคถัดไปครับคือให้ตัดส่วนขยายออกไป ส่วนขยายในข้อสอบ TOEIC เนี่ยที่เจอบ่อยๆ ก็จะมีพวก adjective adverb preposition adjective clause participle ที่ขยายคำนามข้างหน้ามันอะไรแบบนี้ไปทวนในคอร์สออนไลน์ได้ ใครไม่มีพื้นลองฟังผ่านๆตอนนี้ก่อนนะฮะ อย่างเช่น KruBird มีโจทย์มาให้ดู choice และเป็นคำรูปต่างๆกันเนาะ แต่โจทย์มันยาวมากมึนจังเลยนี่ ให้นักเรียนตัดส่วนขยายออกให้หมด เดี๋ยวจะลองตัดให้ดูโดยการทำเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็ใส่วงเล็บไว้ให้นะฮะ มาดูที่วงเล็บแรก ตั้งแต่ in จนถึงคำว่า members ตัดทิ้งฮะ เพราะ in เป็น preposition ถือว่าเป็นส่วนขยาย ดังนั้นตั้งแต่ in ถึง members เป็นก้อน preposition ตัดทิ้งออกไปก่อนได้เลย ส่วน healthy beauty มันเป็นชื่อบริษัท ชื่อบริษัทไม่ได้มีผลต่อ grammar อะไรนี่ ตัดทิ้งไปเลย generous ลงท้ายด้วย us เป็น adjective adjective เป็นส่วนขยายฮะ ตัดทิ้งได้ อันสุดท้ายคือ to its staff to ในที่นี้เป็น preposition นะฮะ เป็นก้อนส่วนขยายหรือก้อน prepo เช่นกัน ตัดทิ้ง พอตัดหมดแล้วนะครับ น่าตกใจมาก จะเหลือแค่ company offers จบเลย แล้วก็ช่องว่าง company เป็น subject offers เป็น verb แปลว่าเสนอ ที่หายไปน่าจะเป็น object object ก็สามารถเป็นคำนามได้ ตอบข้อที่ลงท้ายด้วย tion compensation แปลว่าการจ่ายเงินชดเชยฮะวงเล็บนิดหนึ่งนะว่าบางคนบอกว่าทำไมตอบข้อ C ไม่ได้เพราะเป็น gerund gerund ก็เหมือนคำนามนี่แปลว่าการจ่ายเงินชดเชยเหมือนกัน บังเอิญเขามีรูปคำนามเต็มๆอยู่แล้วคือ compensation ดังนั้นถ้าจะแปลว่าการจ่ายเงินชดเชย จะไม่นิยมใช้เป็น compensating นะฮะให้ใช้เป็นรูปคำนามไปเลยแล้วกัน ตอบเป็น D dog นะฮะ A กับ B ผิดเพราะอยู่ในรูป verb มันมี verb แท้ไปแล้วคือ offers จะมา verb ซ้อนกันอีกไม่ได้ ตอบเป็น D dog อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ข้อ 3 นะฮะ ถ้าเกิดใน choice เนี่ยเป็น pronoun หมดเลย แนะนำให้นักเรียนเนี่ยดูสูตร pronoun แบบ subject แล้วก็แบบ possessive adjective ก่อน เพราะ 2 สูตรเนี้ยจะง่าย เดี๋ยวทวนให้ฟังสั้นๆนะฮะ pronoun แบบ subject ก็คือพวก I you we they he she it มันจะต้องตามด้วย verb แท้ เพราะมันคือ subject ไง subject ตามด้วย verb แท้ ยกตัวอย่างเช่น I go, she runs, they talk อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ส่วนถ้าเกิดเป็น possessive adjective มันจะเป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของของฉันของคุณของหล่อนน่ะ my, your, our, their, his, her, its พวกเนี้ยจะต้องตามด้วยคำนาม เช่นบอกว่า my car รถของฉันเนี่ยอย่ามายุ่ง your report รายงานของแกเอาคืนไปซะ their house บ้านของเขาใหญ่ๆเนาะลักษณะนั้นนะฮะ subject ตามด้วย verb แท้ ส่วน possessive adjective ตามด้วยคำนาม ยกตัวอย่างโจทย์ฮะ ใน choice เป็น pronoun หมดเลยนะฮะ ช่องว่างอยู่หน้า verb แท้คือคำว่า created หน้า that เนี่ยคนละประโยคกับหลัง that ดังนั้นไม่ต้องสนใจนะ สรุปช่องว่างอยู่หน้า verb แท้ต้องตอบ pronoun แบบ subject คือ she จริงๆ แล้ว pronoun รูปอื่นเนี่ยก็อาจจะอยู่ในตำแหน่ง subject ได้บ้างนะฮะ แต่พบในข้อสอบ TOEIC น้อย ตอนนี้ขอพูดที่เจอใน TOEIC บ่อยๆ ก่อนแล้วกันนะฮะ ลองดูใหม่ครับ ใน choice เป็น pronoun หมดเลย และช่องว่างอยู่หน้าคำนามคือคำว่า salary แปลว่าเงินเดือน ดังนั้นน่าจะตอบเป็น possessive adjective คือ his salary แปลว่าเงินเดือนของเขาแบบนี้เป็นต้น แนะนำเลยฮะ ถ้าเกิดเจอ pronoun ใน choice เยอะๆ ให้เช็คดูว่าเป็น subject หรือ possessive adjective ก่อนไหม ถ้าใช่มันจะง่ายขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่นักเรียนก็ต้องไปทวนสูตร pronoun อื่นๆ มีสอนในคอร์สออนไลน์แล้วนะฮะ แต่ว่าในที่นี้ขอยังไม่พูดถึงเพราะมันเยอะมากๆนะครับ ถัดไปครับแบบที่ 4 ถ้าเกิดนักเรียนมึนจัด แปลไม่ออกจำสูตรก็ไม่ได้ อย่าเพิ่งมั่วไปเลยฮะ ให้นักเรียนเนี่ยดู choice ก่อนว่า choice ไหนบ้างที่มีหน้าที่ของคำเหมือนกัน 2 ข้อนั้นเนี่ยมีโอกาสถูกข้อละ 50%ฮะ อย่างเช่นสมมติโจทย์เราไม่รู้เรื่องแล้วนะ แต่ใน choice เนี่ยสังเกตมันมีคำนามให้ 2 choice คือ b boy กับ c cat ลงท้ายด้วย ty เป็นคำนาม ต่างกันแค่เติม s กับไม่เติม s นักเรียนก็เดาเลยว่าเฮ้ยแสดงว่าคนออกข้อสอบเขาอยากหลอกล่อเรื่องคำนาม ดังนั้นไม่ B boy ก็ C cat น่าจะถูก ส่วน A เป็น adverb D dog เป็น adjective มันหน้าที่ของคำต่างกันไปเลย ไม่น่าใช่อ่ะ ถ้าจะกา B boy กับ C cat มีโอกาสถูกสูงนะฮะ ลองทำโจทย์จริงนะฮะ ใน choice มีคำว่า negotiate รูปต่างๆกัน สมมติโจทย์เรามึนมากนะ จริงๆ ข้อนี้ง่าย แต่สมมติมึนมากในสังเกตมันจะมีข้อ B boy กับ D dog เป็นคำนามทั้งคู่ เพราะลงท้ายด้วย tion กับ er ส่วน A กับ C เป็น verb กับ adjective ตัดไปก่อนแล้วกัน ดังนั้น B boy กับ D dog มีโอกาสถูก 50%นะ แต่เดี๋ยวจะลองแปลให้ฟังข้อนี้ เขาบอก the อะไรไม่รู้ for ABC company cement spend most of his time spend most of his time จะแปลว่าใช้เวลาส่วนใหญ่ของเขา แสดงว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นคน ถ้าเป็นคนต้องตอบ negotiator แปลว่านักเจรจาต่อรอง ถ้า negotiation แปลว่าการเจรจาต่อรองไม่ใช่คนก็เลยผิดไปนะฮะ เห็นไหมฮะว่า B boy กับ D dog เนี่ยมีโอกาสถูกข้อละ 50%จริง ๆ ด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนมั่วไปเลยเนี่ย โอกาสถูกจะลดไปอีกนะ จะเหลือแค่ 25%นะ เพราะ1ใน 4 ใช่ไหม ดังนั้นอย่าเพิ่งมั่วฮะ ใช้หลักการความรู้ของเราให้มากที่สุดเลยนะฮะ จริงๆ แล้วสูตรเนี่ยมีอีกเยอะแยะมากมาย สามารถเรียนเพิ่มเติมได้ในคอร์สออนไลน์ของครูเบิร์ต พื้นฐานน้อยนักเรียนก็สามารถเก่งได้ ถ้าเกิดเราเอาจริงและแม่นยำนะฮะ สนใจสามารถสอบถามได้ทาง Line @krubirdhome ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ